ขึมครับ ทรงทรงนี้ขึม ท่านนี้ก็จะซื้อตัวตึง
วันนี้เราเชื้อเชิญสุลต่านมาครับ
สุลต่าน อ่าสุลต่านนะครับอ่าใครครับ
คนนี้เลย
มีฉายาว่าเหมาหมดกอง ครับผม โอ้ อืม คนนี้ก็ตัวตึงย่านวงสว่างนะครับ เออ พกเงินมาเยอะๆเออ นะครับ อ่าเริ่มเมามอยแล้วอันนี้ก็เมามอยแล้ว เริ่มเมามอยเริ่มโม้โม้โม้เฮ้ย เออ พี่ชื่อชื่อชื่อพี่อะไรนะฮะ พี่พี่ชื่ออะไรนะฮะ พี่เดือนพี่เดือนพี่เป็นนักคั่ว แห่งย่านนี้ย่านพระรามสี่นะครับพี่เดือนย่านพระรามสี่อ่าคั่วมาแล้ว เป็นร้อยแบต ต่อวัน อ่านี่ก็ เนี่ย อ่าโม้กันอยู่นะครับ เขาไม่สนใจกล้องเลยนะเขาโม้อย่างเดียวเลย อ่า โอ้ครับเนี่ย เราต้องหาคนหาคนซิปที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับอ่า เนี่ยครับ โอมวันนี้ วันนี้โอมมาแข่ง Cup Taster เหรอครับ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ Cup Taster ใช่ไหม เออ ออกมาสร้างอ๋อ มาสร้างมาสร้างเสียงหวีดในห้องนี้ให้คึกคืนอ่าพี่อ้วนยิ้มหัวเราะเลยนะครับอ่า นี่ก็นานมากกว่าจะได้เจอนะฮะ โอ๊ตโอ๊ต bye bye หน่อย bye bye หน่อย อ่า เลี้ยวซ้ายนะครับ bye bye หน่อยครับอ่า อันนี้ครับคนพาพี่โรดมานะครับ <laughs> ที่คนพาพี่โรดมาจากเชียงรายนะครับเออถ้าไม่ได้พามาพี่โรดไม่ได้มาเจอน้องนะครับเนี่ยขอบคุณครับ